สวัสดีค่ะ Wararin Srikram มาแล้วค่ะ <laughs> กับการ แบ่งปัน เรื่องราวดีๆนะคะ วันนี้เราก็มาถึง เดย์ ที่ห้าของเราแล้วกับการแบ่งปันจากคลิปมหากาพย์ ยี่สิบเอ็ด วันของครูสิตานะคะ วันนี้เราก็จะมากับ สาม เคล็ดลับเร่งความโชคดีให้กับตัวเรานะคะ สาม เคล็ดลับที่ว่านี้มีอะไรบ้างที่จะเร่งความโชคดีให้กับตัวเราได้ในปี หกสิบห้า นี้นะคะ อันนี้มันคือแก่นของ กฎจักรวาลนะคะ ถ้าเรารู้วิธี ใช้ มันจะทำให้เราโชคดีได้เร็วได้ไว สำเร็จเร็วสำเร็จไวกว่าคนธรรมดาทั่วไป <laughs> ว่าแล้วก็ไปกันเลยค่ะ เคล็ดลับข้อที่หนึ่งนะคะ ที่เราจะเอามาใช้ทำให้เรา โชคดีเร็วไวก็คือ ภาษากายของเรานั่นเอง ภาษากายของเรา จะต้องมีความสุขตั้งแต่เราลืมตาตื่นเลยนะคะ คืออะไร ตื่นเช้ามาเราก็จะต้อง ยิ้ม ยิ้มแย้มแจ่มใส ใส่ภาษากายดีๆให้กับตัวเองด้วยการชมเชียร์ตัวเราเอง เนี่ยแหละค่ะ มันคือเคล็ดลับคือแก่นที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้เร็วได้ไวนะคะ อุ้ยลินจ๋าวันนี้เธอสดชื่นจังเลย อุ้ยวันนี้ตื่นเช้าจังเก่งจังเลยเนี่ย เห็นไหมคะ ตื่นเช้ามายิ้มแย้มแจ่มใส ชมตัวเอง สิ่งนี้ถ้าใครตื่นเช้ามาไม่เคย ไม่เคยยิ้มแย้มหรือเป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยยิ้มแย้มคุณต้องฝึกนะคะ เพราะตัวรินเองใน อดีตก็ เป็นคนแบบ ต้อง ต้องฝึกนะคะ เพราะว่าในอดีตเราตื่นเช้ามาเราก็ไม่ ไม่ยิ้มแย้มแจ่มใสค่ะ ออกจะแนวหน้าตึง <laughs> เพราะฉะนั้น เราฝึกได้ค่ะ ตื่นเช้ามายิ้มแย้มแจ่มใส ชื่นชมตัวเองให้พลังดีๆกับตัวเอง เนี่ยค่ะ มันเป็น สิ่งที่จะทำให้เรา ประสบความสำเร็จได้เร็วได้ไวหรือดึงดูดสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นกับตัวเรานะคะ ทำภาษากายของเราให้มีความสุขกระฉับกระเฉง ทำร่างกายของเราบอดี้ของเราให้มัน ดูดีนะคะ นั่งหลังตรงยืนก็ให้มันหลังตรงมีความเป็นสง่า ผ่าเผย <laughs> นะคะ เราสามารถฝึกได้เนี่ยแหละค่ะ สิ่งดีๆที่เรา จะต้องฝึกให้มันเกิดขึ้นกับตัวเราเพื่อเปิดรับความ โชคดีความสำเร็จที่มันจะเข้ามาง่ายขึ้นแบบสปืดสปาร์ต <laughs> เนี่ยค่ะ ใส่ฟีลลิ่งความสุขให้กับตัวเองให้มัน เยอะๆมากๆ ตั้งแต่เราตื่นนอน จนถึงเวลา เรานอน <laughs> เราเข้านอนอีกที มันต้องฝึกค่ะ มันต้องฝึกเราถึงจะเป็นได้นะคะ เพราะถ้าเราไม่ฝึกเราทำ ตามที่เราเคยเป็นมา เราก็จะเป็นแบบเดิมค่ะ เพราะในในที่ผ่านมาลินเองก็จะเป็นคนออกแนวไม่ค่อยยิ้ม <laughs> ไม่ค่อยยิ้มไม่ค่อยหัวเราะนะคะในอดีต แต่พอได้มาเรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด เรารู้ว่าเออถ้าเราทำแบบนี้ฝึกแบบนี้ชีวิตเรามันจะดีขึ้น ก็ฝึกเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพราะเราอยากจะโชคดี วันนี้ ก่อนที่เราอยากจะไปช่วยเหลือคนอื่น ให้เขาโชคดีได้ เราก็จะต้องเริ่มจากตัวเราเนาะ เริ่มจากตัวเราฝึกตัวเรา ให้ เป็นได้ก่อน เราถึงจะส่งต่อสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นกับ คนอื่นได้ เหมือนกันกับคนที่ ว่ายน้ำยังไม่เป็นนะคะ ยังไม่แข็ง แต่เราจะไปช่วยเพื่อนคนที่เขากำลังจมน้ำ มันก็ไม่รอดด้วยกัน เพราะฉะนั้นค่ะ เนี่ยแหละค่ะ เราจะต้องมาฝึกตัวเราให้มันดีได้ก่อน เพื่อที่เราจะได้ส่งต่อเรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆที่เราทำมาแล้วออกไป สู่ผู้คน อ่า ข้อที่หนึ่ง อย่าลืมว่าภาษากายของเราจะต้อง ดีตั้งแต่เราดีดเด้งตัวจากที่นอน <laughs> เราจะต้องมีรอยยิ้ม ชื่นชมตัวเองนะคะ ไปข้อที่สอง ข้อที่สองที่เราจะต้องทำเพื่อเร่งความสำเร็จให้กับตัวเราได้เร็วได้ไวนั่นก็คือการขอบคุณ ขอบคุณให้บ่อยๆ แม้เพียงเรื่องเล็กน้อยเราก็จะต้องขอบคุณ วันนี้คุณไปทำงาน อ่ะ มี เพื่อนเขาส่งยางลบหรือลิควิดให้กับคุณ คุณก็จะต้องขอบคุณแบบ ซาบซึ้งใจ เห็นไหมคะ การขอบคุณนี่ สำคัญมากๆ สำคัญมากๆ เพราะ มันจะทำให้เราดึงดูดสิ่งดีๆให้ เข้ามาหาเราได้เร็วได้ไวนะคะ จากการขอบคุณ วันนี้ยิ่งถ้าใครนะคะ คุณมีคนให้ของชิ้นใหญ่กับคุณ คุณยิ่งต้องแบบหูยขอบคุณแบบจัดเต็มเล่นใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ทุกการขอบคุณของเราเราจะต้องจัดเต็มเล่นใหญ่นะคะ <laughs> เพราะการที่เราขอบคุณแบบจัดเต็มเล่นใหญ่ มันจะทำให้ เราดึงดูดเรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆให้เกิดขึ้นกับเราได้บ่อยขึ้นง่ายขึ้น เห็นไหมคะ เพราะจักรวาลแห่งนี้เขาชอบให้เราขอบคุณ ชอบให้เราสำนึกรู้คุณในสิ่งของที่เรามีอยู่ก่อน เพื่อที่จะขยายไปสู่ เรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆที่จะเข้ามาอีกมากมาย เนี่ยแหละค่ะ ข้อที่สองนะคะ ถ้าวันนี้เรา ยังไม่รู้จัก ขอบคุณ มันก็จะดึงดูดเรื่องราวดีๆ หรือสิ่งดีๆได้ยากนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้เราดึงดูดเรื่องราวดีๆ หรือสิ่งดีๆให้เข้ามา หาตัวเราได้ง่ายเริ่มจากการขอบคุณค่ะ ยิ่งขอบคุณบ่อย ขอบคุณถี่ คุณยิ่งจะเห็นถึงความซาบซึ้งใจที่มันเกิดขึ้นกับตัวคุณ มากขึ้น มากขึ้น <laughs> ขอบคุณแบบเล่นใหญ่ไปเลยค่ะ จัดเต็มเล่นใหญ่ไปเลย แม้เพียงเรื่องเล็กน้อยที่เราได้รับ แต่เราซาบซึ้งใจ ขอบคุณใหญ่ในหัวใจเรา <laughs> ข้อที่สามนะคะ เคล็ดลับที่สามที่จะทำให้เรา เร่งความโชคดีให้เกิดขึ้นกับเราได้เร็วได้ไว นั่นคือการ สวมการเป็นของเราแบบเล่นใหญ่ act as if เหรอคะ เล่นใหญ่จัดเต็มว่าเราสวมการเป็นของเราว่าวันนี้เราอยากเป็น ใครอยากเป็นแบบไหน <laughs> ให้เราสวมการเป็นของเราประหนึ่งว่าเราได้เป็นเรียบร้อยแล้วใน แบบที่เราต้องการที่เราอยากเป็นนะคะ อย่างตัวลินเองก็ที่เคยได้บอกมาคือ เรารู้สึกว่าเรา เป็นเหมือนคุณหญิงคุณนาย เพราะในตอนที่ลินเองเป็นเด็กเรารู้สึกว่าคุณหญิงคุณนายนี่คือเขาเป็นคนที่แบบรวยมากๆ <laughs> เราก็จะสวมการเป็นประหนึ่งว่าเราเป็นคุณหญิงคุณนายไปแล้วเรียบร้อย อ่า เมื่อวานไปเซเว่นไปซื้อของเซเว่น ก็สวมการเป็นประหนึ่งเราเป็นคุณหญิงคุณนาย เป็นซุปตาไปเดินเซเว่นเห็นไหมคะ รู้สึกไปเลยว่าโหยเราเป็นไปแล้วเรียบร้อย เหมือนเราเหมือนเราได้เล่น เล่นละครหรือสวมการเป็นในบทบทหนึ่ง เออ เราสวมการเป็นในบทบทหนึ่งบทที่เราเลือกแล้วว่าเราอยากเป็นใครเป็นยังไงนะคะสวมการเป็นแบบแบบไม่หลุดเฟรมเลยนะคะ สวมการเป็นแบบไม่หลุดเฟรมเลยเราต้องแบบรู้สึกเลยว่าเราเป็นไปแล้ว เราใช่แล้วเราคู่ควรแล้วนั่นแหละค่ะ ทำด้วยความสุข เมื่อเราสวมการเป็นของเราด้วยความสุขประหนึ่งว่าหุยฉันเป็นคุณหญิงคุณนาย เรียบร้อยแล้วฉัน มาเดินเซเว่น <laughs> สไตล์คุณหญิงคุณนายออกจากบ้านมาเดินเซเว่นอะไรอย่างเงี้ยสวมการเป็นแบบไม่หลุดเฟรมเห็นไหมคะ แล้ว อยู่ในคลื่นของความสุขเนี่ยแหละค่ะอยู่ในคลื่นเดียวกันกับกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด มันจะทำให้เราดึงดูดสิ่งที่เราต้องการสิ่งที่เราปรารถนาหรือสิ่งที่เราอยากจะเป็นให้มันเกิดขึ้นได้เร็วได้ไวนะคะ อย่าหลุดอย่าหลุดเฟรมนะคะ <laughs> ทุกการ action ของเราก็จะต้อง เหมือนเราเป็นไปแล้วอ่า อย่างที่บอกว่าอย่างครูสิตาครูสิตาก็จะคิดว่าตัวเองเป็นอายุน้อยร้อยล้านใครที่คุณคิดว่าคุณเป็นอายุน้อยร้อยล้านคุณก็สวมการเป็นเลยค่ะว่าคุณได้เป็นเรียบร้อยแล้วและ action ออกมาให้มันสมจริงสมจังกับ สิ่งที่เราอยากเป็นนะคะทำทุกๆวันของเราทุกช่วงขณะจิตของเราเลยให้มันมีความสุขที่สุดค่ะอย่าหงุดหงิดหัวเสียเพราะถ้าเมื่อไหร่ที่เราหงุดหงิดหัวเสียนั่นหมายถึงว่าเราอยู่คนละคลื่นนะคะเราอยู่คนละคลื่นคนละฝั่งกับ กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเราจะดึงดูดในสิ่งที่เราปรารถนาไม่ได้เราจะ เข้าถึงความสำเร็จที่มันเร็วสปื๊ดสปาร์ตไม่ได้เพราะฉะนั้นอย่าลืมว่ากฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเราจะต้องอยู่ในคลื่นพลังงานของความสุข ในทุกๆช่วงอริยบทของเราอ่า วันนี้ก็ ข้อแรก ภาษากายของเราจะต้องมีความสุขตั้งแต่ลืมตาตื่นยิ้มแย้มแจ่มใสรู้จักชื่นชมตัวเองให้พลังตัวเอง ข้อสองรู้จักขอบคุณบ่อยๆแม้เพียงเรื่องเล็กน้อยนะคะข้อที่สามก็คือสวมการเป็นของเราวันนี้เราอยากเป็นใครอยากเป็นคนรวยเป็นเศรษฐีเป็นอายุน้อยร้อยล้านสวมการเป็นของเราอย่างมีความสุขอย่าหลุดเฟรมค่ะอยู่ในคลื่น ของ ความโชคดี เพื่อที่เราจะดึงดูดได้เร็วได้ไวเร่งความโชคดีให้เกิดขึ้นกับเราอย่างรวดเร็วนั่นเองวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ